ก็เล่นก็เล่นไอดีนี้เหรอ
<laughs>
ไอดีนี้จำได้เหรอ
ใช่แม่ก็เล่นไอดีนี้ไปก่อนมันก็เล่นได้แหละของมันเต็มอยู่
เออ เออ
แต่ดีนะมันครบกว่าไง
อืม <laughs> ดูโล่งไหมโล่ง อุ้ยว่างเปล่า โอเดนโอเดน
skin ปืนโลกโจกเลย
อะไรนะ
skin ปืนไม่มีเล
<laughs>
ย
First blood.
เพิ่งเปิดบัตรโอ้ย แสดงว่ามีแต่บอทมั้งเนี่ย
เออไอ <laughs> เออ นั่นน่าจะน่าจะใช่นะแม่นะ
เออ
เดี๋ยวได้ยิงบอทไปก่อนช่วงเนี้ย มามาเล่นด้วยนะ
เออ
The revived flight will arrive in one minute.
มาแล้ว บอทที่รัก จ้ายิงถูกไหมจ้า เฮ้ยมาแล้วมาแล้วไปน่ะ มันสแกนด้วย มันยิงกันจัดการเลย
Chip terminal is almost ready.
คนรักคมรักอะไรวะชื่อมัน สุดยอด
The safe zone is collapsing.
เอ้ามีรถสองคันนี่เว กินข้าวยังอ่ะ
ยังไม่กินมากอิ่มอยู่
อิ่มอะไร
Airdrop incoming.
กินไก่ไปไก่ทอด
อ๋อ
กินไม่เยอะ แต่กินไม่หยุด
เออ กินไม่เยอะแต่กินไม่เยอะ
The revived flight will arrive in one.
มีคนเปิดประตูออกมาแล้ว
โอเค
Skill chip ready for upgrade. Friendly canine unit incoming.
จุดกำเนิดบอท เฮ้ยมาแล้วตัวหนึ่ง มีอะไรจัดบ้าง
นะครับผมแป๊บนะ
เอ๊ะแบบเขียวอยู่โน่น ถ้าไปเอา โอ้ ตีนแดงตีนแดง
จัดการเลย
รถขับไม่ได้ทำไม
Airdrop has been delivered.
ช้าอด ช้าอด
มีอยู่
โอเค
เจอคนไหม
บอก
มีมีมีตรงนี้
อยู่ไหน อยู่ไหน
มีคนเกิดอัปเกรด ตรงนู้นอัปเกรดนู่นนะตรงน้ำ แข็งอะ
Revived flight will arrive in one minute.
อ๋อ อยากไปนู่นเหรอ มันอยู่นอกวงแล้วเด้
อ่ะบอกเฉย
อ๋อเหรอ อยู่ทางอยู่ทางรถไฟ
ๆใช่
<laughs> รถไฟมาชน มันน่าจะมีเนาะรถไฟจริงๆอ่ะ
<laughs> มีทำไมก่อน
เอาจะได้สนุกตื่นเต้น ยิงกันบนรถไฟไงหนีหนีไม่ทันก็โดนรถไฟเหยียบตายอย่างเงี้ย
โอ้โห อืมขนาดนั้นเลย
เออ
เอ้าลืม
อยู่อะไร
Airdrop incoming.
โอ้ เด็ก
Friendly canine unit incoming.
ที่ใส่อะไร
ทำอะไรอ่ะ
ศัตรูไง
โอเค
Airdrop has
รอยเท้าแดงๆผู้ดีตีนแดงตัวนี้
<laughs>
เอาผู้ดีมาเล่น เอ้า airdrop อยู่ไหนวะอ๋อ
The revived flight will arrive.
เอาแจ็คโม
อะไรแดงๆในบ้านวะ
อะไรวะ
เห็นอ๋อพื้นแดงโอ้
เสียงขวามา
ผู้ดีมาอีกแล้ว อันนี้ก็อยู่ในวงนะ อยู่นี่ก่อน
อือหือ
กลางวงเลยอ่ะ
Chip terminal is almost ready. Almost ready. Airdrop has been delivered. The safe zone is collapsing. The safe zone is collapsing.
เงียบเชียว กิมเลื่อน คมประเสริฐ ชื่อ ยิงกันอยู่แถวไหนเหรอ
Airdrop incoming.
ป้อง ป้อง
The revived flight will arrive in one minute. Airdrop has been delivered.
เงียบกิ๊บ
มันต้องไปเมบกลางถนน <laughs> บอทบอทมันถึงจะออก ที่มีซีดีแต่นี้
โล่ไป
มันยิงแถวไหนเนี่ย
ในเมือง
Enemy at range. Never mind.
ไปเราไปกันเถอะ
ในเมืองครับ ในเมืองใช่ไหม
ใช่ แดนไปเอา จะขับรถ
จะส่งให้
จะขับรถกันนะเฮ้ยมันอยู่ไกลน้ำอยู่ในน้ำ
จะได้ไปไวๆ
<laughs> โอ้ยหนอ
อุ้ยไปถึงนู้นเลยเหรอ
เออ อยู่ไหนวะ
เออดีมาก ไปไปต่อข้างในเมืองไหนกลางน่าจะกลางเมืองเลย
Friendly canine unit incoming.
กำลังว่าจะยิงมันเนาะ หมาอะไรอีก เห็นมัน
พร้อมแล้ว
ลอยกลางน้ำ
Airdrop has been delivered.
มันยิงกันตายแล้วมั้งเนี่ย ไปช้าอย่างเงี้ย โอ้นี่ไง ยิงกลางสี่แยกเลย สู
วงเปลี่ยนทิศอีกแล้ว
เออก็อยู่แต่มันก็อยู่ในนี้นี่ มันก็อยู่ในรัศมีหรือว่าทาวอยู่
The revived flight will arrive in one minute.
แล้วปืนมาเปลี่ยนไปตอนไหนวะเนี่ย กดปืนผิด
เนี่ยดับหล่นในน้ำอีกเลย มันจะมาทางไหนวะประตู
อ้าว
โยนบน นี้กัน
Chip terminal is almost ready. Friendly canine unit incoming.
ตาย มีอะไรบ้างแม่
มีแต่อะไรนะแม็ก ทอง
The safe zone is collapsing.
ไม่เป็นไร
หืม
หืม
เสียงใครเมื่อกี้แทรกขึ้นมา เสียงมันคนจมจมน้ำ
น้ำเหรอ <laughs> ใช่แล้ว
Airdrop has been delivered.
จมจมน้ำของจริงอะ เอ้าเอาอีกแล้ว
หมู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 
ตกฝั่งนู้นอีกแล้ว มันวิ่งไปแล้วมาร์คหลังบ้าน
The last revived the last will arrive in one minute.
โอ้ยคนคนมาร์คคนว้ายมันยิงแม่
Give up. You can still return to the battle. The dog tags help them return to the battle.
โอ้ยเนาะ มันกำลังยิงบอทมันกำลังยิงบอท
ตายแล้ว ใช่เหรอ
เออ
ใช่ไหม โอเค หูจะทันไหม
โอ้กลายเป็นคนซะงั้นวะ มันจะวิ่งมาเอา airdrop
The dog. Your teammate has scanned your dog tags. Wait for the revived flight. Teammate will return to the battle when the revived flight arrives.
เฮ้ยคนคนอยู่ในน้ำเออ
โอนในน้
Defend.
โอ้มันยิงเราด้วย
Down to the last five teams.
เฮ้ยตรงข้าง airdrop มาร์คแม่เห็นแวบๆใช่ไหม
ำตายแล้ว
โดดทันไหม
ตายอยู่ แม่อยู่ไหนอ่ะ
นี่ไงกำลังลงอยู่เลย
โอเค
Skill chip ready for upgrade.
เหลือสองคน
เอาสองสองมาดินี่
ตายเลย
Defense.
แสดงว่าอยู่ในวง
รอกิโลมันมาเล่น
อยู่ในวง เติมเกาะกัน
Airdrop incoming. Chip terminal is almost ready. Airdrop has been delivered.
นั่นไงมาแล้ว ตัวหนึ่ง
ตรงไหน
กำลังวิ่งไปหลังนู้น
Only two teams left,
เหลือหนึ่ง
getting close to victory.
หมด
The safe zone is collapsing.
หมดแล้วมั้ง หน้าเรานี่ไง
เนี่ย
We have a winner.
โอเค มีคนหลงมาคนหนึ่ง